มีตำรวจว่าจะหาช่องทางดำเนินคดีเว้ย คุยนี่คือสันดานตำรวจไทย คือมึงนี่เหี้ยยันเงาว่าง่ายๆเถอะนะครับ มึงนี่ยังไม่สำนึกอีก กูสงสารตำรวจไหมสงสาร กูสงสารที่เขาต้องมีชะตากรรมแบบนั้นนะ แต่กูสมน้ำหน้า ที่ว่าเวรกรรมมันตามทัน เป็นตำรวจเหี้ยอะไรอ่อนแอขนาดนี้ ไอ้สัตว์ขยันจับรถได้เป็นวันพันวันคำนะโดนแค่ประชาชนน่หน่อยนิดหน่อยลมแดก เลอะเทอะแค่มึงคิดจะดำเนินคดีมึงก็ผิดแล้ว เวลามึงปล้นประชาชนน่ะ กูก็อยากดูนะแจ็คถ้ามึงโดนดำเนินคดีบอกกูด้วยเดี๋ยวกูจะไปช่วย จริงๆผมไม่เห็นด้วยหรอกครับนะ กับการที่ไปหาเรื่องชวนตำรวจทะเลาะผมไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว ผมก็บอกไปตั้งนานแล้ว ว่าผมหยุดแล้วไง แล้วมันมีคนบอกทำไมเดี๋ยวนี้พี่ม้าไม่ตรวจด่านไหมก็เนี่ยก็มีแต่พวกตัวเล็กๆอะถ้าลองนายพลไปนั่งถ่ายเองเนี่ยกูจะลงไปลุยเอง ถ้านายพลมาตั้งด่านเนี่ยกูไปเองแต่นี่มันเล็กเกินไปครับปล่อยให้แจ็คแค่แจ็คก็พอแล้วไม่ต้องถึงมาร์คไอ้เหี้ยผมเห็นนะดูว่าจะมีการดำเนินคดีกูยิ่งเสื่อมศรัทธา พวกมึงทุกวันนี้นะการตั้งด่านสำหรับกูนะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาเหี้ยอะไรเลยนอกจากคือการปล้นประชาชน คุณสร้างเวรสร้างกรรมไปกี่คนแล้วไอ้ตำรวจที่นั่งจับกล้องส่องถ่ายนะคุณทำให้คนหลายคนที่ถูกปล้นไปเท่าไหร่ละนะครับหลายคนนะก็อาจจะมีค่าแรงแค่วันขนาดนั้น แต่ถูกใบสั่งไปเรียบร้อย สรุปทำงานมาทั้งวันเพื่อมาจ่ายค่าใบสั่งของคุณ ถ้าเกิดแล้วเกิดเวลากูเนี่ยกูโดนใบสั่งมาบ้านนะถ้าโดน121 122เนี่ยกูเจ็บใจชิบหายเลย ถ้ากูโดน150เนี่ยกูรีบโอนเงินจ่ายเขาเลยครับดังนั้นถ้าคุณจะขับรถความเร็วเกินแล้วนะมึงจะขับทำเหี้ยอะไร121 122ขับแม่ง140ไปเลยจบ มึงมาจับเหี้ยอะไรคนบางคนนี่เขาขับอยู่120 122นี่คือเขาไม่อยากทำความผิด แต่ว่ามึงเข้าใจไหมไอ้สัตว์คนนะไม่ใช่หุ่นยนต์นี่มันจะต้องฟิกไป120ตลอดไม่เกิน ใช้สมองมั่งอย่าทำงานอย่าใช้ควายทำคนเขาก็จะขับเกินไม่มีเกินหรอก1 ขีด 2 ขีดพ่อมึง นี่คือแสดงเจตนาชัดเจนว่าไอ้คือที่มึงนั่งส่องเนี่ย มึงไปส่องตรงไหนทางตรงพ่อมึงไอ้สัตว์ มึงควรจะต้องไปอยู่ประจำตามจุดที่มันอันตราย ทางตัดทางแยกทางยูเทิร์นทางเลี้ยวพวกนั้น หรือว่าแถวแถวเขตชุมชนแล้วในชุมชนขับเร็วเนี่ย มึงไปตั้งกล้องดิควายมาตั้งเหี้ยอะไรทางโล่งๆ แล้วแม่งยังเสือกจะมาขู่จะฟ้องจะดำเนินคดี ไอ้แจ็คโซ่กูอยู่กับมึงงานนี้ งานนี้ผมอยู่ข้างแจ็คแซ่ล้อควยเวลามึงไปรังแกประชาชนไอ้สัตว์เวลาประชาชนรังแกนิดๆหน่อยๆจะตาย และกูไม่เห็นด้วยด้วย ที่มึงจะไปดำเนินคดีกับเขาความคิดกระจอกขนาดนี้เลยไอ้สัตว์คิดจะล้างแค้นเอาคืน ประชาชน ทุกวันนี้มึงยังสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนไม่พอเหรอกูเกลียดตำรวจแบบนี้กูบอกตรงๆ กูไม่ชอบ กูเคยขอร้องนะว่า อย่ารังแกประชาชน กูจะไม่ยุ่งกับตำรวจ มึงเคยเห็นไหม กูไม่เคยทะเลาะกับตำรวจ แล้วกูก็ขอร้องแล้วว่า เฮ้ย ตำรวจก็อย่ายุ่งกับประชาชนมากนัก ฉะนั้น ผมไม่เห็นด้วยที่ตำรวจจะดำเนินคดีกับสามคนที่ไปไลฟ์สดในวันนั้น มึงต้องกล้ายอมรับความจริงว่าตำรวจมึงมันอ่อนแอ ขี้โลภ เว้ย แค่นั่งส่องกล้องแค่นี้ยังเป็นลมไอ้สัตว์ ถ้าเจอโจรจะไล่จับทันไหม